อ้าวจ้า เจอกันกับยายแสงอีกเหมือนเดิมเด้อค่ะ มื้อนี้ก็บ่เว้าฮอดไผดอกค่ะ ก็เว้าฮอดน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีของเฮานี่คือเก่านี่ล่ะค่ะ โอ้ยเนาะ แฟนคลับ FC ก็คอมเมนต์เข้ามาแบบ โอ้ย รัวๆ แบบเต็มแบบหลายมากๆ ซั่นเถาะ เพิ่นว่าจะแม่นหมู่เจ้าสองคนเข้มแข็งคักว่าซั่น เพิ่นว่า ข้อยเจ้าสองคนเข้มแข็งคัก เก่งคักว่าซั่น เพิ่นว่า แฟนคลับ FC หลายๆ ผู้หลายคนเนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเห็นน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีเนาะ หน้าเวทีแล้ว เพิ่นก็ทำการแสดงได้เต็มที่ ทำการแสดงออกได้มาดีทุกบทบาททุกช็อตซั่นเถาะ แฟนคลับ FC เพิ่นก็เลยชื่นชม เพิ่นก็เลยดีใจ เพิ่นก็โพสต์ออกมาว่า โอ้ เจ้าสองคนนี่เก่งคักอีหลี เก่งคักเก่งแน่ เข้มแข็งคัก ส่งกำลังใจให้เด้อ ว่าซั่น แฟนคลับ FC ว่า ในวันที่เจอเรื่องแย่ๆ ยังมีเธอ ทั้งๆ ที่ว่าเจอเรื่องแย่ๆ สุดๆ ในหัวใจเนาะ ก็ยังเข้มแข็งอยู่ได้ สู้ได้ ต่อสู้มาได้จนในขณะนี้ ถึงเวลาทำการแสดงก็ทำการแสดง ถึงเวลาที่ต้องไปทำหน้าที่ของหลาน น้องบอย ศิริชัยก็ไปทำหน้าที่ของหลาน โอ้ย ทำได้ดีอีหลี สุดยอดอีหลีทั้งคู่ บ่ว่าน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีเนาะ ทั้งสองคนนี่ล่ะ เพิ่นก็เป็นกำลังใจให้กันแบบอย่างดีมาก เป็นกำลังใจที่ส่งผลให้กันก้าวเดินไปได้อย่างสุดยอด ยอมรับเลยว่าสุดยอดอีหลีเนาะ น้องบอยเพิ่นก็บอกว่า คือเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีเมียเพิ่นนี่เป็นกำลังใจ ยังมีเธอที่คอยเคียงข้าง คือว่าน้องบอยศรีชัยเพิ่นก็ว่ายังมีน้องแอน อรดี ที่เป็นผู้อยู่เคียงข้าง แล้วก็พ่อแม่แฟนคลับ FC ที่เป็นผู้อยู่เคียงข้างมาตลอด สิ่งใด น้องบอยว่าสิ่งใดที่บ่ดีบ่หยังก็ให้แฟนคลับ FC ติชมมา บอกมา พร้อมปรับปรุงแก้ไข โอ้ย อันนี้มันสุดยอดเด้อค่ะ มันดีอีหลีเด้อค่ะ มาฟังคำเว้าเด้อจ้ะ
พลังเงียบ
อย่าว่าเงียบเถาะ
มิดซีรี
บ่เงียบ อันพลัง
ขอเสียงแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยแน่จ้า แฟนคลับบอย ศิริชัยเสียงดังๆ แน่ เสียง
นักดนตรีกับทีมคอยเด้อ ขอเสียงแฟนคลับแอน อรดีนะจ้า พ่ออยากลงไปกอดข้อหอมแก้มได้แล้วนี่
เอา ป้าด มื้อนี้เสียงเจ้าคือชนะข่อยวะ กะซ่าง พี่น้องข่อยเพิ่นเป็นคนบ่มักฮ้อง
ข่อยสิบอก
พี่น้องข่อยส่วนมากสิมีแต่พลังเงียบ
อย่าว่าเงียบเถาะ
มิดซีรี
บ่เงียบ อันพลังเงียบแต่ละบ่เงียบเด้อ
ครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องมื้อนี้นะครับ แบบใกล้ชิดเป็นกันเองกับหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยได้กลับมารับใช้กับผลงานปีที่ 8 กลางฤดูกาลมาฝากมาต้อน หม่องใดบ่ดีพี่น้องแนะ เอาครับ พี่น้องคุณผู้ชมทุกๆ ท่านคือคนสำคัญ หม่องใดดีแล้วให้พี่น้องย่องตื่ม มื้อนี้เดินทางมาฮอดบางหันนี่แต่งหน้า 3 นาที พี่น้องผู้ถามข่าวถามข่าวกลับไปบ้านนะครับ
พี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจ
ครับ หลายคนถามข่าวด้วยความห่วงใย ฟังข่าวทางโซเชียล ยายสวยซึ่งเป็นยายผู้ดูแลบอย ศิริชัยใช้ชีวิตนำกัน หลานกับยายตั้งแต่น้อยจนมาฮอดปัจจุบัน ยายลาวเสียแล้วเมื่อคืนตอนตี 4 ครับ ผมก็ต้องได้กลับบ้านด่วน แล้วก็เพิ่งมาฮอดมื้อนี้ จั่งใดขอกำลังใจพี่น้อง พาพี่น้องม่วนได้คือเก่าครับ ขอเสียงคนมักเต้ยหน่อยจ้า
ยาวกันต่อในช่วงนี้กับแอน อรดี และกับพี่บอย ศิริชัยจ้า กราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับพระประแดงโปรโมชั่นนะคะ ที่ให้โอกาสกับแอน อรดีมามอบความสนุกสนานบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย
ขอเสียงแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยหน่อยจ้า แฟนคลับบอย ศิริชัยเสียงดังๆ แน่ เสียง
ตาคนตีกับทีมข่อยเด้อ ขอเสียงแฟนคลับแอน อรดีนะจ้า พ่ออยากลงไปกอดข้อหอมแก้มได้แล้วนี่
เอา ป้าด มื้อนี้เสียงเจ้าคือชนะข่อยวะ กะซ่าง พี่น้องข่อยเพิ่นเป็นคนบ่มักฮ้อง
ข่อยสิบอก
พี่น้องข่อยส่วนมากสิมีแต่พลังเงียบ
อย่าว่าเงียบเถาะ
มิดซีรี
บ่เงียบ อันพลังเงียบแต่ละบ่เงียบเด้อ
ครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องมื้อนี้นะครับ แบบใกล้ชิดเป็นกันเองกับหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยได้กลับมารับใช้กับผลงานปีที่ 8 กลางฤดูกาลมาฝากมาต้อน หม่องใดบ่ดีพี่น้องแนะ เอาครับ พี่น้องคุณผู้ชมทุกๆ ท่านคือคนสำคัญ หม่องใดดีแล้วให้พี่น้องย่องตื่ม มื้อนี้เดินทางมาฮอดบางหันนี่แต่งหน้า 3 นาที พี่น้องผู้ถามข่าวถามข่าวกลับไปบ้านนะครับ
พี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจ
ครับ หลายคนถามข่าวด้วยความห่วงใย ฟังข่าวทั้งโซเชียล ยายสวยซึ่งเป็นยายผู้ดูแลบอย ศิริชัยใช้ชีวิตนำกัน หลานกับยายตั้งแต่น้อยจนมาฮอดปัจจุบัน ยายลาวเสียแล้วเมื่อคืนตอนตี 4 ครับ ผมก็ต้องได้กลับบ้านด่วน แล้วก็เพิ่งมาฮอดมื้อนี้ จั่งใดขอกำลังใจพี่น้อง พาพี่น้องม่วนได้คือเก่าครับ ขอเสียงคนมักเต้ยหน่อยจ้า
ยาวกันต่อในช่วงนี้กับแอน อรดี และกับพี่บอย ศิริชัยจ้า กราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับพระประแดงโปรโมชั่นนะคะ ที่ให้โอกาสกับแอน อรดีมามอบความสนุกสนาน
เห็นแล้วเนาะค่ะ ว่าสมกับแฟนคลับ FC คอมเมนต์เข้ามาชมนั่นล่ะค่ะว่าเจ้าสองคนนี่เก่งคักเก่งแน่เนาะ นี่ล่ะก็สมแล้ว สมกับแฟนคลับ FC คอมเมนต์เข้ามาชมหลายๆ ผู้หลายคน น้องบอย ศิริชัยเพิ่นก็บอกว่าได้กำลังใจจากแฟนคลับ FC นี่บ่แม่นน้อย นี่ล่ะคือเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ แม้นอีสูญเสียยายไปก็ยังมีแฟนคลับ FC ยังส่งพลังใจให้ ส่งความรัก มอบความรักให้เต็มเปี่ยม นี่ล่ะ แล้วอันใดถ้าสิ่งใดที่มันบ่ดี ขาดตกบกพร่องตรงใด ก็ให้แฟนคลับ FC เป็นผู้ติชมมา น้องบอย ศิริชัยเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ นี่ล่ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนดี ดีเสมอต้นเสมอปลาย น้อมรับในคำติชมทุกสิ่งทุกอย่าง เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ หากโอกาสหน้ามีข่าวใดๆ ดีๆ ก็สิมาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังใหม่ หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า